โอเคครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หลังจากที่บังได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่า คลิป ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนมันยาวมากนะครับเมื่อกี้ที่บังถ่ายไป บังจะไม่ตัดต่อนะครับบังจะลงแบบสดๆเลย ไม่ตัดต่อ การเพาะเมล็ดมอนสเตอร่าครับง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอเคครับ ครบ100หลุมไหม100หลุมไหม เลือกดีๆนะครับเป็นพิษมอสบางทีมันจะหลงอยู่ ทิ้งไปก็เสียดายแย่เลย โอเค หมดไป1ไซส์ ได้เพียงแค่ไม่กี่หลุมไม่ถึง100เดี๋ยวบังขอหยุด คลิปไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวบังจะเปลี่ยนมุมกล้อง ให้หันไปทางนี้บ้าง นะครับ ครับผมมาชมกันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ลงไปไม่ถึง100นะครับ Monstera Daliciosa เมล็ดโตโต จากเพจ Bangsit BRMGraden ระยอง Monstera BRMGraden ไหมครับ ยุ่งยากไหมครับง่ายๆไหม มือใหม่หัดเลี้ยงไม่เคยเลี้ยงทำได้หมดครับ เมล็ดเล็กๆแบบนี้บางจะค่อยใส่คู่ไว้2เมล็ดนะครับ เดี๋ยวมันเสียจะได้ไม่ได้ค่าไฟฟ้า มอนสเตอร่าเพาะไม่ยากอย่างที่คิดครับ มือใหม่ก็เพาะได้นะครับ อาคาร ไม่ว่า เพื่อนๆจะอยู่คอนโดนะครับหรือว่า สถานการณ์แบบไหนก็เพาะได้ครับไม่จำเป็นต้องที่โล่งกว้างหรอกครับ ขอเพียงแค่มีแสงแดดรำไร ให้กับต้นไม้บ้างก็ โอเคครับ บังไม่ต้องใช้